พัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของจีนที่ช่วยให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้น ในแง่ของข้อมูลด้านโครงสร้างพื้นฐานพบว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยครอบคลุมมากกว่า สี่ร้อย ล้านครัวเรือน โดยสถานีส่งสัญญาณ ห้าจี จำนวนกว่า หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น แห่งทั่วประเทศ ก็ยังช่วยให้ทุกๆมณฑลของจีน สามารถใช้งาน ห้าจี ได้ รวมทั้งช่วยให้ทุกๆหมู่บ้าน เข้าถึงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้อีกด้วยนะครับ ส่วนข้อมูลเรื่องของการใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้น พบว่าระยะเวลาเฉลี่ยของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อไปเปรียบเทียบกับเมื่อปลายปีที่แล้ว ขณะที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือเพิ่มสูงขึ้นถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหก ของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทั้งหมด สะท้อนว่าผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับ ใช้งานอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือ ส่วนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะและโน้ตบุ๊กคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สามสิบสามจุดสาม และ สามสิบสองจุดหก ตามลำดับ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบนแท็บเล็ตแล้วก็สมาร์ททีวีในสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหก และ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ตามลำดับนั่นเองเนี่ยนะครับ ก็สะท้อนมาถึงประเทศไทยด้วยที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้น เครือข่าย ห้าจี ก็เข้ามารองรับทำให้คนเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยทำจากทุกอย่างทำจากมือถือ